สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ ตูนริ Family
Family กันอีกเช่นเคยนะคะทุกค
โอ้โหแสบตามากเลย
น
แล้วหน้าเราก็ออร่าขาวมาก
หน้า
แสงสะท้อน
ใช่ และวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำคลิป
เออ สปอนเซอร์ที่ไม่ใช่สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ที่ไม่ใช่สปอนเซอร์ อ่ะอ่ะทุกคนงงกันใช่ไหมคะ สปอนเซอร์ที่ไม่ใช่สปอนเซอร์คืออะไร
คืออะไร
ก็คือคลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีสปอนเซอร์แต่ใดๆเลยนะคะ
ใช่ แต่ว่าเราก็จะมาหยิบฉลาก
ใช่ค่ะ หยิบฉลากว่าเราจะได้สปอนเซอร์อะไรเนาะ เราจะมาแข่งขายของ
ใช่ก็คือแข่งขายของเหมือนกับเราเล่นฝึกสปอนเซอร์นะคะทุกคน แต่เราไม่เอ่อคลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ไม่มีสปอนเซอร์
เราไปเริ่มกันเลยทุกคน
ไปล
คนูที่หยิบฉลากคนแรกนะคะ ก็ต้องยิงยาวยิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ
เอา
ยาวยิงยาวยิงฉุบโอเค คนแรกนะคะทุกคน นี่เลย นี่นะคะ
อ่ะต่อไปก็เราใช่ไหม
คนละหนึ่งอย่างนะคะ เปิดพร้อมกัน ว่าของเราได้ของเราเด้อโอ้ยนี่
อ่าอ่าอันนี้นะคะ
อ่ะสามสองหนึ่ง
เออ
แป้งกันแด
ของเรานะคะ
ด
รสดี
โห
นี่เราต้องไปสปอนเซอร์รสใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ของเราได้เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่ารสดีหมดพอดี
โอ้ใช่รสดีบ้านเราหมด
เออใช่ <laughs> เขียนมาได้ไงอ่ะ อ่ะน้องนาริ
อ่าเอาใหม่
น้องนาริหยิบใหม่นะคะทุกคน โอเค หยิบแล้วก็เปิดเลย เพราะว่าของเราเป็นแป้งกันแดดนะคะทุกคน
อ่านี้แล้วกัน อาจจะได้อะไรเอ่ย ยาทาสิว
โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลย อ่าทุกคน
เออเราต้อง
เอ่อไปศึกษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราต้องขอไปศึกษาก่อนนะคะ
แต่ของเรานะคะต้องหยิบใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูสภาพอากาศตอนนี้ก่อนนะคะ ทุกคน ท้องฟ้าแดดเยอะมากค่ะ
<laughs>
อ่าทุกคนเราต้องหยิบใหม่นะคะ เพราะว่าไม่มีแดดเลย มันดูแบบย้อนแสงแบบนี้มันมีแดดแบบนี้แต่มันไม่
ใช่ค่ะ
มันไม่มีแดดเลยนะ
แดดน้อยมาก
หยิบใหม่ นี่จะได้อะไรนะโฟมล้างหน้า
วู้
อันนี้ก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังใช้โฟมล้างหน้าอยู่นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก โฟมนะคะ โฟมล้างหน้า
โอเคเราต้องไปศึกษากันก่อนนะคะ ว่ามันมีว่าเอ่อ
อืมเอิมเออ
เอิมเออช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไปทำการอาบนำมาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไปศึกษามาแล้วด้วย
อาบน้้ำ ใช่ค่ะ ใช่ นี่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 
อ่ะอีกอย่างนะคะทุกคนบอกอีกครั้งว่าไม่ใช่สปอนเซอร์จริงนะคะทุกคน
ใช่ค่ะไม่ใช่สปอนเซอร์จริงนะ
ใช่ โอเคค่ะทุกคนเรามายาวยิงยาวกันเลยนะคะ ว่าใครจะได้สปอนเซอร์คนแรกมา
มา
ยาวยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบโอเคคนแรกนะคะทุกคนไปเริ่มกันเลย
แล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยทำไมหน้าเป็นสิวแบบนี้อ่ะ อย่างโชคดีนะที่มีโฟมล้างหน้า Acne Mentholatum Acne โฟมล้างหน้า Clear and Whitening โฟมล้างหน้าลดสิวผิวกระจ่างใส เหมาะสำหรับผิวเป็นสิว ผิวหมองคล้ำ มีรอยสิว เราไปใช้กันนะทุกคน อย่างแรกนะทุกคน บีบครีมลงบนฝ่ามือผสมน้ำนะคะ แล้วก็นวดลงบนใบหน้า โคตรแห้งเลย ใส่น้ำหน่อย อืม มีส่วนผสมของวิตามินซีให้ผิวกระจ่างใสลดรอยสิว เป็นโฟมล้างหน้าไม่มีสบู่ ทำความสะอาดได้ดีและอ่อนโยนต่อผิว ไม่แห้งตึงหลังล้าง ลดการเกิดสิวซ้ำซาก ช่วยขจัดแบคทีเรียที่สะสมในผิว ลดการเกิดสิว มีสารสกัดที่ช่วยบรรเทารอยสิว ลดรอยสิว สมานแผล ฟื้นฟูผิว ช่วยลดปัญหาสิวทิ้งรอย และมีสารสกัดจากอะโวคาโดที่ควบคุมความมันได้ยาวนาน
จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด
บอกเลยนะคะทุกคนว่าเขาดีจริง อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ห้างสรรพสินค้าและร้านยาชั้นนำทั่วไป ไปกันเลยทุกคนไปซื้อกันเลยนะ อย่าลืมล่ะ ทุกคนเมื่อกี้นะคะก็ เราก็สปอนเซอร์ไปแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ เหลือแต่สปอนเซอร์ของเรา
น้องนารินะคะ ก็คือขอย้ำนะคะทุกคนว่าสปอนเซอร์เล่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์จริงเนาะ
ใช่ ก็คือ อืม มันเป็น challenge นะคะทุกคนเป็นคอนเทนต์นะคะ
ใช่ค่ะทีนี้พี่ตูนก็ขายของไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ของเรานั้นยังไม่ได้สปอนเซอร์เลย
เรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะทุกคนต่อไปนะคะ น้องนาริไปสปอนเซอร์กันนะ
ไปเลย ช่วงนี้แดดร้อนร้อนเหงื่อตกเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมหน้าเราเป็นสิวแบบนี้เนี่ย แต่ดีนะที่เรามีนี่ Mentholatum Acne Sealing Gel เป็นเจลแต้มสิวที่ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ที่เป็นตัวการของการเกิดสิว เห็นผลภายใน สาม วัน เราไปลองใช้กันเลย อ่านี่นะคะ แล้วก็เป็นสิวเยอะมากเลย โอ้โห ดูดิ เห็นไหม อ่า แล้วก็ นี่ค่ะ บีบไปเลย โอ้ย บีบ โอเค อ่าหยุดหน่อย โอเค อ่า ทา ทา ทาไปเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ที่หน้าผาก ที่หน้าผากตรงนี้นะคะ สิวเยอะมาก
ลดสิวด้วย Salicylic Acid Sulfur มีวิตามินอีช่วยปลอบประโลมผิวให้ชุ่มชื้น ช่วยลดรอยแดงการอักเสบจากเซลล์เทอร่าซิติก้า และคุมความมันจาก Avocado Extract
สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ร้านยาชั้นนำทั่วไปนะคะ
นี่นะทุกคนน้องนาจาก็มาพอดีนะคะ
ใช่ค่ะ
จะบีบคออีกไหมวะเนี่ย มาทีใดโดนบีบคอทุกทีเลย
อ่ะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็สปอนเซอร์กันไปเสร็จแล้วเอาฝาหายอ้าวฝาหาย
เอาฝาหาย
อ้าวซวย
ฝาหายไปไหนเอานี่ไงเหยียบ เหยียบแล้วทุกคน
อ่านี่นี่โอเค ปิดฝาก่อน
อ่ะทุกคนเมื่อกี้ก็สปอนเซอร์เล่นกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วยาแต้มสิวนี้เหมาะสำหรับ เอ่อ คนที่หน้าเป็นสิวเนาะ สิวเสี้ยน
ใช่
สิว เอ่อ อุดตัน สิวอักเสบนะคะ
ส่วนโฟมล้างหน้านี้ อ่านี่ก็คือใช้จริงๆนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ นี่ตรงเนี้ย เห็นไหมคะตรงเนี้ย
แต่สปอนเซอร์เล่นน้ำมดแดงกัดแล้ว
ตรงนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนน่าจะมองไม่เห็นนะคะ ปกติเป็น เป็น เอ่อ อะไรนะ สิวเป็นแผ่นเลยอะ แต่ว่าเราใช้อันนี้ก็ลดลงเนาะ ทุกคนอาจมองไม่เห็นเพราะว่าแสง
ใช่
ไม่สนกันเลยเนาะ
สะท้อน
มานั่งด้วยกัน
นั่งไม่ได้เนี่ยช่องแคบมะละกอเลยนะ
นี่นะ อ่า ทีนี้ เออ กระโดดมาเลย
ช่องแคบมะละ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดไลค์กดแชร์
กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แล้วก็
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ติ๊ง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 
และวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นั่นน้องค้างอยู่
โอ้โห
เฮ้ยทำไมหน้าเป็นสิวแบบนี้ เฮ้ย แต่ยังโชคดีนะที่มีโฟมล้างหน้า X แน่ โฟมล้างหน้า X แน่
วาย
ได้ดีเนาะ ลดสิวผิวกระจ่างใสเหมาะสำหรับผิวเป็นสิว
เอาถ่ายแล้วเหรอ
เออ อย่างแรกเลยนะคะทุกคน บีบครีมบนลงฝ่ามือ บีบไม่ออก <laughs> โอ้ เบื้องหลังแล้วกัน แล้วก็ล้างออกด้วย น้ำสะอาดนะคะ <laughs> ปิดก่อน